ได้พิงก็ได้น้องขอบรองอ้าวน้องไตสบายดีสบายดียดโดยโดยมีแต่บามากคุณเอาเนอะมือนมากคุณเอาไอพ่อมากคนนาุณเอา,นนาว้า โดยพ่อแม่พี่น้องกาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัตรสกุลสุคนกลับมาพบมาพ่อกับบัดจิตเด้อเนาะหาอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องเลยกาตอนนี้เนาะหพรมพรมกินนี่เนาะพ่อพี่น้องบัรจิตว่าสิกินข่าวแรกนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเลยพอดีมีทางรถอ่าขนแฮ่เนาะอ่าแล้วขนก้อนขี้นนี่แหละพี่น้องเลยแห่ทรายเนาะเพราะว่าอ่าทางลานเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นกะหากะเอามาเนาะเพราะว่าหนึ่งมากะ เพราะว่าตามคิวแน่เลยพี่น้องเลยฮะเบียดเป็นลายเนาะเพื่นก็เลยมาเอามาทำพี่น้องกัเอาไปเพื่อนของน้องตายเพื่อนพี่น้องเลยกัตอนนี้เนาะทั้ง่ายเพื่อนกระจอดเบื้องก่อนว่าทางนี้ไปฮอดว่าไปได้ยูโวพี่น้องเลยเดี๋ยวทางบจิเองเนาะกับสีไทยบรรยากาศตอนกลางคืนนี่แหละน้องพ่อพี่น้องให้ทางทุกคนเบื้องว่าสิเป็นยังไงพี่น้องเลยว่าสิเห็นหดูโบเนาะ โอเคสดี๋ยวเราพพี่น้องเดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเนาะโอเคเด้อ okay, ตอนนี้กัรถน่ะข้าขไปเพื่อนถนนมาได้พี่น้องมีแต่ว่าสีเอาข้ามาอยู่เพื่อนพิชิตเวสาเนะาะอา่อาเพราะว่าอ่าทั้งรถเพื่อนหญ่พี่น,อน,ยยน้องรถเพื่อนใหญ่นะเอาเข้าไปทางนั้นมาได้เนาะมีแต่ว่ารอบหน้ารอบหน้าเพื่อนสีเอารถน้อยมากเนาะพี่น้องเลยมาจอดไากเ่นี่ เบิ้งมานี่ก็ได้เนาะอ่าทั้งน้องไต้ทั้งก็ได้เนาะขอตัอนะน้องไต้สบายดีโดยโดยมีแต่ว่ามาคุนเอาเนอะมือมาคุนเอาให้พ่อมานเว้านั่นแหละแม่์พ่อผมนอนแล้วกับสาวคนพน้ามเนาะเอ๋อสบายดีแม่สบายดีสาวคนเนาะอืมน้องยังก้อนนี่สบายดีสบายดีด้วยสบายดีเลยสบายดีเท่าไหร่เว้ยเนาะ นี่แหละน้องพ่อพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ยังขาอยู่เนาะอ่ายังขาเพิ่นอ่ามาถกไว้นี่อันนี้จะเป็นทั้งรายเนาะพ่อพี่น้องทรายของบาจิตแล้วแล้วก็อ่าขันมใอยู่เพิ่นว่าเฮเนาะเฮลงก่อนมันบ่บนกันโดเพิ่นว่าน้องพ่อพี่น้องอ่าก็ได้เอาเพียงขันไว้แน่บาจิตเองก็ได้อ่าเฮ็ดจังได๋ซะเนาะอ่าขันสิไปถอกอยู่บางอื่นบัดอ่าย่านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่าสิมาถอก อยู่นี่แหละให้เพิ่นมาขนเราเนาะเนาะรถใหญ่พี่น้องมันมีรถอ่าปั่นกลางก็มี่ด้ยพี่น้องแต่ว่าทั้งแมนแมนทา้งไงเพิ่นคิดว่าทางสะดวกแมนแมนไปได้กินข้าวกับยังชาบันไดกินข้าวแดงเลยมาได้กินกินต้มาหาต้มกินเต้าม้าอืมแล้วนี่ก็่าจะกินปองปลานี่ก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่าสนใจเอนเนาะเนี่ย ไอพี่น้องก็เถอะได้พี่น้องเนาะได่วาถ่าก่อนเนาะผูกเน่พี่น้องรถดังใหญ่นึงเนาะล่งมันใหญ่เลยแมนแมนหัวมันสูงแมนหัวสูงเนาะนเนาะแล้วเพันก็ย่านลมลมกีตมนะลมกี่ตมวบังอันน่าของหนำคนพี่น้องเพิ่นก็ได้ว่าอ้าวแมนเป็นเพื่อนยเลยปุ๊กใหญ่นึงพี่น้องเลย มีแต่ว่าพ่อพันไปใช่ใช่พ่อตัวพ่อน้องนะพ่อพันไปการเขียนมันไปถึงมือพันมาส่งเลยเมื่อแสนพันอยู่ก็บปะหูกันพันกับได้แจ้งอันก่อนเนาะแมนแบบกันพันแจ้งก่อนกับมาหายไปเนาะว่าพันจะว่าพันจะมาส่งดินส่งทรายกับมาหายไปแล้วอันนี้กับปะหูเนาะว่าพันจะมาส่งมาหนี้อื่นั่นแหละมีแต่เบิ้งก่อนเนาะมีแต่ว่าเอ้าคนเอานี่แหละสำรองพ่อพี่น้องเห็แจังได้สันว่าเสียกับเมื่อบท

ทับให้ยังเนาะแต่กับพี่น้องกูว่าเขาอันผ่าผ่าตังอันน่ะ,ะ,ะกันไว้อยู่พี่น้องเลยน้นำเ<ง> <c oughs> มนเมน <c oughs> โอ้ยไอ <c oughs> ในพี่น้องแ <c oughs> มฆ <c oughs> พันอยู่เฮือนบ่แม่ก็ไปน้ำกันแล้วแสดงว่ามิเต้น้องเพิ่นเนาะพราพี่น้องอยู่เฮือนเนาะ ลังถุงแน่พ okay, ี่น้องรถหลังบางไงเนาะพุ่นค้นตีบ่โอเคพี่น้องเป็นเมืองเนาะคนตีเนาะนี่เนาะพ่อพี่น้องกำลังกำลังมากลางคืนกระถ่ายกลางคืนเนี่ยนาะพ่อพี่น้องมาตอนกลางเวีนกระถ่ายตอนกลางเวีนเนาะแมนแมนแมนอ๋อหมวดมัวแน่เนาะพ่อพี่น้องดิรถหลังง่ายแน่เพิ่นวัดย่านอ่คุณวิญบ่ บ่กุ huh. ้ยิวกับบ่วิทยแม่นบ่โอ้ภาาไทยเพิ่นจะทํากันก็บกุ้งยิ้วนะโอทางในรถเพิ่นมันสูงพี่น้องพุ่นเนาะเพิ่นเฮาพุ่นดีเนาะก็เลยย่านเพิ่นก็เลยว่าเอ้าอ่าเดี๋ยวมันคาขึ้นมาเดี๋ยวมันสิยากพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบอ่ายากเพิ่นยากเฮานี่แม่นๆเียวหน้าแล้วน้อยเค้าแม่นๆๆเทียวหน้าเอารถน้อยเอาเนาะบ่แนเพิ่นจ่ายเงินแล้วบ่ เยยีรโอ้ใจเรรียยบ้อโอเคโอเคนั่นแหละน้องเด้อเป็นยังไงทับมือเจ้าของบ่ฮึเป็นยังไงบันเอาเฮ่รุ่งก่อนแค่ใครในแต่เอารฮลงก่อนเนาะก็มาใส่ลงนี่พ่อเฮงเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว

พอแล้วพอแล้วได้อยู่ได้อยู่พอแล้วอย่าใส่จุลกับเกลือเพิ่เดียวล้วลงมาเดียวแมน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 พอแล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้วนี่พี่น้องกองบักใจหนึ่งเนาะคุณว้าวกระชั้นเล็กๆกระซุ่้เขาเบิ่งเนาะแมนแมนเห็นใจนะเสนอมีแต่ว่าเบิดมือเบิดเว้นนั่นแี่ยน้ำพ่อพี่น้องมาแก้วนาะโอ เบอร์ซีพีต์นี่แกพ่อเ้งเน่นหนิเนาะแด็กะอเอ,ยอยาไ,เออไม่ออกแม่นบ่ท่านจีโอ,อมามามามเฮ้ยเฮ้ยไ,ไม่ไม่ไม่สันตไว้เนาะโอเคโอ้ไม่ได้ก็เ<อ>ป็นห่างแลย Mình chạy xe sai luôn Khi nào nó nhay Khi nào người ma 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 còn mắc ngay nó không phải ấy dùng cấp lốt phân lép hủ nó thằng và xong xong men men, mát đang vào, sùng, sùng. Man, man. Thời đấy mát ô ไม่เล่าไม่เล่โอ้โหผมบักใหญ่เนะ้อขอบใจขอบใจเด้อเนาะมึงเนี่ยเอออืมเนาะพี่น้องสุดยอดเนาะอืม năm nào nói ở nó năm nào nói ở cái nào ấy luôn nè và con con tí con tí đó có tý

เอาคามพิถีพิถอยู่ลืมถามรายละเอียดดิพูดแต่ว่าอยูู่ปดแย่สีสีแย่ของเจ้าแถวๆนี้วะแล้วโมกินยังหรอกมันกะอยู่คนละโซนอยู่ดิมันกะนั่นอย่มีแต่ว่าคนเนาะแมนแมนแมนมีแต่ขอบใจได้เด้อโอเคอ้าเมื่อไนเดี๋ยวบอกมาอีกเนาะเอาโอเคเสร็จแล้พี่น้องป้าตัวเมเนเนาะถือว่าลายนแล้วพี่น้องก่องปักงไงหนึ่งเนาะกะ รวมเน่พี่น้องเอ้ไหนนึงกับเรเป็นยังเนาะนั่นแหละมิแต่ว right. ่ากินกินข้าวแล้วที่ทางน้องเองเนาะทั้งเพื่อนเป็นยังไงเนมื่อนี้อยมด้ลงไปได้อนี้กับบ้าดำนี้และกับบ้าบุญเพยเพิ่นลงไปอ๋อสร้างประเทศยังเน่ยสร้างประเทศน้องมีแต่น้องไปทมันกินชาวเน็ตโอ้โหอากายามีแต่ว่าเอ้าพังไปเรื่อยๆเนาะโอเคดีใจบ่ เออเด้อเด้ออ่าขอบุญขอบคุณพเนเด้อะขอบุญขอบคุณพูยายนะขอบใจเด้อที่ e n j o ยเดือดูกับไปทางพรอกันอยู่ดีมีแห้งเบิดครููทุกคนเด้อเด้อไปเมื่อหนาเด้อเด้อใช่ถูกเนาะนี่สิพากันเมื่อบ่าวันนี้โอเคโอเคไปน้องไปเออไปเมื่อบัดนี้เนาะนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเอาโอเคคอยยางเมื่อเด้อ เอ๋อโอเคเสนอพ่อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้มูจิตเองแก่สิกินข้าวกอนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาในนี่แหละมือแน่จังไหนกับกับขอโทษขอพยายามาดหลายเนาะมีแต่ว่ามูจิตนี่เด้พี่น้องเอ้ยสิเอาอันอันนี้เนาะมาขันไว้พี่น้องเพราะว่าเกินมูจิตยังมันมีหัวเนาะมีแต่ว่าเอาบันไดเอาไม้มากัดแต่ละมือแต่ละมือเนาะเพราะว่ามวยงัวมันเข้าไปทางในพี่น้องเอ้ย โอเคสวัสด <laughs> okay, so ีครับพ ah, um ี ur, am, am, ่น no. ้องจังได๋จ ah, ังได๋ก็กราบขอบ은ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกสกคเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าสําหรับคืนนี้ก็ทําบิดเองขอกล่าวคําว่าสดีสดีเนาะพ่อพี่น้อง